สวัสดีครับผมคชานนทนันท์ครับ
อ๋อพอเจอคชานี่ก็คือต้องถามเรื่องคอนเสิร์ตที่กำลังจะเกิดขึ้น
ครับผม
Be My Boyfriend 2
ตื่นเต้นกันมากตอนนี้ผมว่าทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งตัวพวกเราสมาชิก Be My Boyfriend 2 ด้วยครับ ก็คือตอนนี้อยู่ใน process ของการแบบเริ่มซ้อมกันละ
นะคะ
พอจะเสร็จจากตรงนี้ผมก็ไปเจอ Boyfriend ไปซ้อมกันต่อครับผม
สิ่งที่อยากรู้คือเขาบอกว่าจะมี guest ทุกคนแต่ยังไม่บอกว่าเป็นใคร เรา
เยอะ
ตังหงิดตังหงิดไหม
ทุกคนครับผมว่าใน Member Boyfriend ทั้งหมดอะคือแบบเอ๊ะ นี่เราเป็นเอ๊ะเราอยู่ในคอนเสิร์ตนะเราจะไม่รู้เลยเหรอว่าแบบเอ๊ะ guest เราเป็นใคร คือทุกคนก็มีความแบบ มีความคิดเหมือนกันแหละเอ๊ะจะเป็นใครนะ guest ใครจะโผล่มาบ้าง
เดาเดา เดา
ก็เป็น Boyfriend ไม่ง่ายเลยครับต้องเตรียมรับมืออะไรหลายๆอย่าง
อ่ะแล้วถ้าคชาเดาอะคะเดาคิดว่ามีใครในใจไหมเดาเดา
เดาๆเหรอครับถ้าให้ผมเดาแบบเดาจริงๆเลยนะ ผมก็คงจะนึกถึงเพื่อนผมสองคนแหละครับคงจะนึกถึงเต๋าเศรษฐพงศ์ครับหรือไม่ก็ต้นธนสิทธิ์ครับผม
อืม อ่าฮะอุ้ยเขาบอกหรือเปล่าคะว่ามาคนเดียวหรือว่าหลายคน
อันนี้ผมไม่รู้เลยครับคือสิ่งที่ทีมงานบอกพวกเราสมาชิก Boyfriend คือแบบเดี๋ยวจะมี guest นะแล้วพวกเราก็ถามไปมีใครบ้างครับ guest คือใครเขาบอกบอกไม่ได้ เราก็แบบอ้าวมา way นี้เหรอเนี่ยก็เลยแบบโอ้มีความตื่นเต้นครับ
อ่าฮะแล้วถ้าสมมติว่าอ่ะไม่ใช่สองคนนั้นเรามีคาดหวังไหมว่าจะเป็นใครมีแอบหวังว่าจะเป็นใครอีกไหม
แอบหวังว่า
อันนี้คือเดาเนอะแต่ว่าถ้าแอบหวังอะ
จะเป็นใครเอาจริงๆนอกจากสองคนนี้แล้วผมนึกถึงคนอื่นไม่ค่อยออกเลยอ่ะ
ไม่ได้เลยใช่ป่ะอุ้ยงั้นแสดงว่าถ้าไม่ใช่สองคนนี้นี่คือเซอร์ไพรส์หนักเลยนะ
ใช่ถ้าไม่ใช่สองคนนี้สำหรับผมก็คือแบบ เซอร์ไพรส์หนักอาจจะต้องมีการแบบรวบรวมสมาธิกันบนเวทีอีกทีนึงว่าเจอใครอย่างนี้
อ่าฮะ
แต่ผมว่า guest จะเป็นใครขึ้นมาบนเวทีตื่นเต้นเหมือนกันหมดแน่นอนเลยครับ
อ๋อเดี๋ยวเราเขาดาวรอลุ้นไปด้วยกัน
ทั้งแฟนๆแล้วก็ทั้งศิลปินเอง
อ่าฮะถามก่อนในฐานะที่เราเป็นทั้งรุ่นพี่และเป็นพี่ใหญ่ด้วยน้องๆเป็นไงบ้างคะเซตนี้
ครับ ก็ผมชื่นชอบครับอย่างหนึ่งตรงที่Be My Boyfriend 2 เนี่ย เราสนิทกันเร็วมากๆซึ่งแบบสำหรับตัวผมเองนะจากความรู้สึกคือไม่คาดคิดมาก่อนว่าจะสนิทกันเร็วขนาดนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีที่โอเคมากๆเลยเพราะว่าการสนิทกันเร็วนั่นหมายความว่าเราพูดคุยกันเยอะขึ้นพูดคุยกันเยอะขึ้นเราจะแชร์ข้อมูลเรื่องคอนเสิร์ตกันเยอะขึ้นครับ มันทำให้แบบพอไปอยู่บนเวทีแล้วแฟนๆเห็นแล้วแฟนๆเชื่อจริงๆว่าพวกเราแบบ อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันแบบซ้อมด้วยกันจริงๆครับผมรู้สึกชอบบรรยากาศตรงนั้นใช่ครับผม
กลายเป็นแก๊งเลย มีไปแบบ outing อะไรกันบ้างไหมคะแก๊งนี้
หมายถึงอะไรนะครับ
มีไป outing กับเด็กๆน้องๆไหมคะ
มี ส่วนใหญ่ก็จะมีบ้างประปรายครับหมายถึงแบบหลังช่วงเราซ้อมกันเสร็จหรือแบบมีงานเสร็จก็จะมีการคุยกันถามกันเอ๊ะไปไหนกันต่อไหมมานั่งคุยคอนเสิร์ตกันหรืออะไรแบบนี้ครับ
แล้วในช่วงที่ถ่ายตัวซีรีส์อะคะเป็นยังไงบ้างดูโอ้โหตัวอย่างคือแบบ ไปสุดกันเหมือนกันนะ
สนุกสนุกสนานวันที่ถ่ายซีรีส์ ดีครับเป็นความรู้สึกที่ดีแหละผมว่าสิ่งที่ทำให้พวกเรา Boyfriend สนิทกันนะทั้ง 5 คนคือซีรีส์ด้วยครับผมกับ Rose in the House เนาะ สนิทกันเร็วเพราะตรงนั้นเลยครับเจอกันทุกวันเจอกันแบบตั้งแต่แบบ6 โมงเช้าถึงเที่ยงคืน4 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ย
เราโดนน้องๆรุมแกล้งบ้างไหมคะ
มันก็มีบ้างแหละครับตามแบบ เขาเรียกว่าไงตามวัยตามช่วงปกติ
มันน่าจะเป็นจุดที่แบบเฮ้ยน้องๆอยากจะต้องรุมแกล้งคชาแน่เลยอะ
อันนี้ก็
ในกอง
อันนี้ผมว่าแล้วแต่คนยังสลับสลับกันไปครับยังมีผมโดนบ้างน้องมาร์คโดนบ้างทอมมี่โดนบ้างอะไรอย่างนี้
แล้วแบบว่ามีในตอนที่แบบถ่ายซีรีส์มีอะไรแบบสนุกสนุกเล่าให้ฟังไหมคะ
โอ้โหผมว่าต้องไปรอดูในซีรีส์แล้วก็รอดูใน Behind the Scene ครับเพราะว่าอะไรสนุกสนุกผมว่ามันเกิดขึ้นตลอดทุกแบบ ทุกคิวที่เราไปเจอกันเนี่ย แต่ละคนก็จะมีแบบ มีมุมหลุดๆมีมุมฮาๆแต่ละวันไม่เหมือนกันอยากให้ไปรอดู
แล้วอย่างในช่วงนี้ก็คือเราก็คือนัดซ้อมเรื่องของคอนเสิร์ตกันแบบเป็นยังไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ เรียกว่าการซ้อมก็ต้องเข้มข้นแหละครับผมเพราะว่าใกล้ช่วงคอนเสิร์ตแล้วโชว์ที่เราคุยกันมาทั้งหมดแล้วก็เริ่มซ้อมเริ่มแบ่งวันแบ่งเวลาซ้อมกันเรียบร้อยแล้วครับ
ในส่วนของคชาเองเตรียมอะไรมาพิเศษพิเศษสำหรับคอนครั้งนี้บ้างคะเอ้ย spoil แบบไม่ spoil นิดนึง
<laughs> spoil แบบไม่ spoil นิดนึงเหรอเตรียมอะไรพิเศษเหรอ รอดูเถอะ
โอ้ย
<laughs> รอดูเถอะ
นี่คือทุกคนลุ้นนะลุ้นจะ spoil แบบไม่ spoil ยังไงดีเอ่ย
รอดูเถอะครับมารอดูกันผมว่า ในทุกๆคอนเสิร์ตที่เกิดขึ้นน่ะพวกเรา Boyfriend พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็อยากจะตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดคิด กับมันทำการบ้านให้เวลากับมันให้เยอะที่สุดครับ มารอดูดีกว่าว่าเราจะเซอร์ไพรส์อะไรกัน
งั้นฝากให้ฝากถึงแฟนๆเลยค่ะเอาว่ากว่าจะถึงวันนั้นเนี่ยจะให้เขาเตรียมอะไรกันมาบ้าง
ก็ฝากถึงแฟนๆนะครับของน้องๆทุกๆบ้านเลยนะรวมถึงของผมด้วยนะครับวันนั้นต้องเตรียมอะไรบ้างอย่างแรกเลยคือเตรียมสุขภาพร่างกายของตัวเองให้พร้อมครับในระยะเวลาที่แบบไม่ถึงเดือนแล้วทุกคนก็ต้อง รักษาสุขภาพนะครับเพราะว่าวันคอนเสิร์ตเราจะได้เจอกัน อีกอย่างหนึ่งคือเตรียมอะไรให้พร้อมเตรียมร้องเพลงครับเพลงของพวกเรานะฮะ Be My Boyfriend ครับทั้ง Chocolate ทั้ง I Will Be Your Boyfriend Overtime In My Room 4 เพลงนี้ซ้อมกันมาเป๊ะๆครับผมคิดว่าในคอนเสิร์ตน่าจะต้องเป็นอะไรที่สนุกมากๆแน่ๆถ้าเราได้ร้องไปพร้อมๆกันกับแฟนๆครับผมนอกจาก Be My Boyfriend แล้วนะครับวันที่ 8 มิถุนายนนี้แหละ ผมก็จะปล่อยซิงเกิลของตัวเองครับผมมีชื่อเพลงว่าเมื่อไหร่ก็มานะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยครับเพลงจะปล่อยทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางครับผมแล้วก็ MV ปล่อยทาง YouTube ของคชานนทนันท์ครับ ฝากไปติดตามด้วยครับสำหรับ ซิงเกิลใหม่ซิงเกิลนี้หลังจากที่หายไปหลายปีอยู่เหมือนกัน กลับมาแล้วครับผม
พลาดไม่ได้เลย
อยากให้ได้ลองฟังดูครับสตรีมมิ่งทุกช่องทางครับเมื่อไหร่ก็มานะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ